ถ้าหากจะถามถึงแบ็กซ้ายที่เปิดโกงที่สุดในเกม eFootball 23 ต้องตัวนี้เลยครับ อันดูโรบสันจากลิเวอร์พูลครับ พี่แกนี่ได้พลังการเปิดมาถึง 87 แล้วก็มี skill pinpoint crossing เปิดล็อกหัวด้วยนะครับ ไปดูกันเลยครับแม่นขนาดไหน ตัดออกไปซ้ายสวยครับจังหวะนี้โรเบอร์สันมาเองครับอันดูโรเบอร์สันวางมาที่โรนัลโดตามน้ำลูกนี้ก็ปัดได้โรนัลโดจับบอลลั่นครับโอ้โห ไม่ล้ำหน้าครับเอาละครับได้ตั้งป้อมวางเข้ามาแบบนี้ตูนเย็ดเรียบร้อยครับ1-0ดูครับโอ้โหโรเบอร์สันหาช่องแล้วเปิดมาดาวินโขกเข้าไปครับลูกนี้ บริกาหักมาครับออกไปซ้ายสุดครับจังหวะนี้ขึ้นมาที่โรเบอร์สันได้ตั้งป้อมครับตั้งป้อมแล้ววางมาแบบนี้ดาวินนะโอ้โหชนกัน แล้วกอเลสกาเบิร์ดออกมาโรเบอร์สันตั้งป้อมโค้งมาโรนัลโดปัดได้โอ้โห โรโบ ตั้งป้อมแล้ววางเต็มหัวนูนเยส มันเข้าสูตรนะด็อกเตอร์ ใครวะการ์ดธรรมดา โรนัลโดการ์ดธรรมดาก็ได้นะพูดถึง มันเข้าสูตรนะโอ้ย เรียบร้อยครับ โอ้ฮากิมิมันวิ่งเร็วจังวะ เรียบร้อยครับผม
いいヘディングでしたね。ボールに対して対応が
กอเลก้าครับโผล่เข้าไป เอาไปกิน อ้าว
マンチェスターユナイテッド
ออกส้นสวยครับลูกนี้แล้ววางเสาสองครับชิดู super sub ครับโผล่เข้าไป ไหนๆก็จำไม่ได้ไม่ต้องจำเปิด เต็มหัว คุณครับ ทำไมมันโกงขนาดนี้วะ โรโบซันเปิด assist ประมาณ30 ลูกแล้วมั้งวันเนี้ย โอ้จนตะคา โอ้
再びクロス、シュート、決まった。追加点、マンチェスターユナイテッド。
กระโดดทีบเกมมิ่ง โรเบอร์ซันเปิดอีกแล้วใช่ไหม
パスからのシュートの流れが
โรเบอร์ซันอีกแล้ว
やっぱりゴール前は
โอ้โหเปิดเข้าเป้ากี่ลูกแล้ววะเนี่ย
体制が徹底的なプレーにつながってきますね。ディフェンダー
โรเบอร์สันอีกแล้วทุกคน แม่งเปิดโคตรโกงเลยว่ะ โกงจริงเนี่ยตัวโก
2点目はね、
งที่ทุกคนมองข้าม
というところではね、掴んだ感じですよね。もう一点いけますかね。
โรโบ เปิดโคตรแม่น
これはよく止めました。リターンから上げる中央へ。
โอ้ย Redfoxgame Gaming